กวนพี่สาวเล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาของพระพิฆเนศนี่เป็นไงครับ
ต้องพลิกหนังสือ
ไม่ต้องหนังสือแล้วอะ
พระพิฆเนศนี้สร้างโดยในห้างดีวันซึ่งเป็นคนอินเดียซึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ที่นราธิวาสแล้วก็ค้าขายผ้าจนร่ำรวยก็เกิดความรักในจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็ความศรัทธาของท่านก็เลยสร้างมาสร้างพระพิฆเนศไว้เป็นองค์ที่สวยงามมาก
ครับ แล้วแล้วจริงๆตั้งอยู่ที่ไหนของนราธิวาสฮะ
สูง ตั้งอยู่ที่ถนนพิพิธ
ภักดี
ภักดีที่หลังโรงเรียนอนุบาลนราธิวาสค่ะ
โรงเรียนละค่ะ ในเทศในใน
หาหาไม่ยากมานราธิวาสก็
ในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยแหละค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับ
อยู่ในเขตเทศบาล อันนี้ประมาณสามปีค่ะแต่ว่าก่อนที่สร้างเนี่ยเคยมาดูตั้งแต่เริ่มสร้างใหม่ๆแล้วใช้ระยะเวลาประมาณ สามสี่ ปีกว่าจะสร้างเสร็จเพราะใช้ความละเอียดมากค่อยๆสร้างไปทีละนิด
กว่าจะสร้างเสร็จ ช่าง พี่สาวรู้ไหมว่าช่างจากไหนครับเนี่ย
เกลี่ยมา ช่างนี้ช่างจาก อ่าเป็นสถาปนิกคนนราธิวาสแต่ว่าอยู่ที่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัย ขอนแก่นหรือว่าอะไรถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อืม
ท่านก็พอว่างท่านก็จะลงมาดูให้ช่างทำค่อยๆทำทีละนิด
แล้วองค์ประกอบก็มีหนู
ค่ะมีทุกอย่างบริวารขององค์พระพิฆเนศมีครบค่ะ
พญานาค และเป็นที่ดินของใครอะครับ
ที่ดินของศาลเจ้านี่ค่ะ
สวยจริงๆ
เป็นที่ดินของศาลเจ้าโกเล้งจีซึ่งบริจาคให้กับท่านนายห้างเพื่อสร้าง
โอ้เป็นงูเหมือนมีงูพันนะเนี่ย
ใช่
เป็นงูพันนะครับเนี่ยโอ้โห
สวยมากอ่ะ พันทุกตัวเลย
และหิน หิน หินที่มามาวาง แล้วก็มีปูนปั้นครับ ลายประติมากรรมโอ้มีองค์หนุมานด้วย
มีครบค่ะท่านทำหมดเลย
นี่เป็นงูลายพันข้างหลังเลยครับเนี่ยโอ้โห
อ่อนช้อยอ่อนช้อย
โอ้โห unseen
อ่อนช้อยอ่อนช้อย
unseen ประเทศไทย ช่างช่างน่าจะช่างนราธิวาสหรือเปล่านี่
ช่างนราธิวาสแต่วิศวะเขาเรียกสถาปสถาสถาปนิกใช่ไหมคะสถาปนิกกับคนคิดอ่ะ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยโคราชเหรอ
ออกแบบอะค่ะ
สวยงามมากครับสวยงามมาก
ใช่ ก็อาจารย์
เป็น ถือว่าเป็น unseen ของประเทศไทยได้เลยนะตรงเนี้ย นราธิวาสครับเรียนเชิญ แอร์เอเชียวันหนึ่ง flight
ใช่แล้ว